สวัสดีครับ ผู้ชมช่องดูดีๆมีสาระ วันนี้ดูดีมีสาระมาอยู่ที่ที่บ้าน ภาษาจะเปลี่ยนหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นภาษาอีสาน ช่องดูดีมีสาระ กลับมาให้ได้เบิ่งอีกรอบมื้อนี้เฮามาบ้านทั้งเที่ยเฮาก็อยากกินอาหารแบบบ้านเฮามื้อนี้เช้าๆนี้ว่าสิไปหาเนื้อฝั่งฝั่งซีเขาเจ้าขายฝั่งซีเนื้อใหม่ๆเนื้องัวตัวใหญ่ๆเนื้อมันสิแซ่บกว่าเนื้อตัวน้อยๆมื้อนี้เฮาสิไปหาซื้อกับข้าวไปเบิ่งไปเบิ่งเนื้อฝั่งพุ่นก่อนเนื้อเพิ่นสิงามปานใดสิมาเฮ็ดแนวกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกิน มาเลยครับไปไปซื้อกันเดี๋ยวเนื้อสิหมดก่อนไปกันครับไปบรรยากาศหนองบ้านเฮายังเป็น เป็นวิถีของอีสานอยู่ครับโอ้ยแม่ลูกอยู่นำกันหนองน้ำหนองบักใหญ่หนึ่งต้นแจบางคนบ่เคยเห็นต้นแจนะครับต้นแจ มันบ่อยู่แจเด้ครับ มันอยู่กลางเขาเอิ้นต้นแจซื่ออันนี้คือหนองน้ำบ้านเฮาหนองน้ำบักใหญ่หนึ่งก็ใช้อยู่ใช้เฮ็ดกินเฮ็ดหยังเป็นน้ำใช้เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเป็นหนองบักใหญ่หนึ่งใช้ได้ทั้งตำบลครับหนองบักใหญ่นี่คือหนองต้นแจข้างๆก็จะเป็นต้นน้ำตาลต้นบักใหญ่หนึ่ง ซื้อเนื้อนะครับ
เอาจั่งใดจ้า
เอาเป็น เป็นเนื้อซอยครับผม
ครับผม เอาโลหนึ่งบ่
เอาโลหนึ่งครับผม อาตะกี้คือบ่มีตู้บ่มีตู้นี้ดิแม่นบ่
ว่าโตเด็กน้อย อั่น ขายเหล้าขายหยังแต่แต่กี้ค่ะ บัดนี้มัน มันโควิดหลาย
แล้วซอกให้เรา
เปิดแหน่ก็บ่ได้
อืม
เปิดแหน่ก็ยาก
บางทีเราผมมาบ่เห็นตัวซุ่มนี่ไง
<laughs> ก็เลยเอา ซุ้มเหล้าเขามาเป็น
อ๋อบางทีเราเห็นเห็นว่าตัวข้างใน
จ้ะ
ขายยามเช้าดีนะครับเนี่ยครับ
ครับผม
งาม
สิถูกแดดก็ยาก ถูกแดดก็ยาก
แม่นแบบมันบ่สด อันนี้ต้มได้แล้วเดะเนาะ
จ้า ได้ค่ะ อันนี้ต้มไว้แต่ยามคืน
เหรอ
คันคันมาต้มยามเช้ามันก็สิบ่ทัน
หอมขนาดเลยเนาะ เปิดไฟอุ่นมาหอมเลยเดะ
จ้า
มาแล้วครับน่ากินได้เรียบร้อยแล้ว ข้ามแม่น้ำซีไปซื้อมาเลยครับ เนื้องามๆนี่ครับเนื้องามเนื้องามเลย เนื้อน้ำซี เขาเจ้าให้ให้ตับมาพร้อม ให้ตับ อันนี้เก็บก็มีปูดมีฮอดเพีย ขอดมาให้เลย นี่ครับเนื้องามเนื้องามเนื้อใหม่ๆเนื้อเขาเจ้าเขาเจ้าล้มยามเช้าเนื้อมันก็สิใหม่ๆจังซี้ อันนี้เนื้อเนื้องัวตัวใหญ่ครับ น้ำจิ้มเฮ็ดเรียบร้อยแล้วมีผักพร้อมเคียงก็รอเรียบร้อยแล้ว การกินอันนี้ก็ สิกิน ถ้าอยากแซ่บอะเฮ็ดนั่งซอยกินไปเล่นไปเรื่อยๆบ่ต้องเฮ็ดไว้หลาย มันจั่งสิได้รสชาติ ยังล้มไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจั่งซี้ครับ ข้าวก็ ข้าวก็พร้อมแล้ว ข้าว ครับ นี่ ผู้บินตามกับบินมาตามเหลือเกินมาตอมที่ยิงระเบิดกันตลอดเลย นี่ ตอนงามเลยเนื้อนี่นะครับตอนงามเลย นี่ตอนบักงามเลยนะ ขามมาแม่ของซี่เลยเนาะน้ำจิ้มก็ให้เรียบร้อยครับนี่ อันนี้เป็นแจ่วแจ่วขม แจ่วขมจักน้อยแจ่วขมแจ่วขมครับแจ่วขมนะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ หิวเนาะก็เลยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ได้ผักผักก็มีผักกาด โหระพาผักซี่สองพี่สองซี่ ซี่สองซี่เขา เขามาเรียบร้อยแล้ว มาพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็ สองโมงครึ่งแล้วหอนยามกินข้าวแล้ว หิวแล้ว ก่อนกินเนี่ยก็ธรรมดากินกินเนื้อมันก็ เอาเอ็มเอ็มร้อยล้างคอหน่อยเอ็มร้อยล้างคอหน่อย จักหน่อย เอ็มร้อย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 สิ ล้างคอจักหน่อย เพราะมัน ขาเชื้อ <coughs> โอ้เอ็มร้อยรถนี่ เขาเจ้าเฮ็ดมา เพื่อคนไทยเลยพอตัวนี้ ครับมาเลยครับอ่า อัน นะครับของแซ่บมันต้องแบบเฮ็ดซอยกินไป ซอยกินไปเรื่อยๆ นี่แบบนี้ อืม สำหรับส่วนตัวผมนะครับกินดิบก็ได้สุกก็ได้ พ่อแม่มันพากินน้ำที่ก็กินได้หมด เขาใช้คำกันมันสิเป็นเป้า จำแจ้วมากันอืม แซ่บ มันเป็นแซ่บย้อนหยังของแซ่บย้อนเอ็มร้อย ของดีมันต้องนั่ง นั่งซอยไปเรื่อยๆ คันเฮามาซอยที่มันโดนมันสิแห้งมันสิบ่แซ่บไหม มันต้องแบบว่าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นชิ้นก้อนใหญ่ มาซอยซอยมากินอืมอืม ครับ หัวผ้านี่ก็เข้ากันขนาด พวกเนื้อพวกลาบ หอมบัวเอาเหี่ยแล้ว รสชาติดีครับ แอบของดีๆมันต้องเสียบ ซอยไปเรื่อย ซอยแล้วกินไปเรื่อยๆ เนี่ยยกถ้วยนะครับยกถ้วย ยกถ้วยกิน อืม เนื้อมันใหม่ แซ่บ รสชาติดีเนื้อใหม่เนื้อบ้านเฮา ผัก ผักกาดผักกาด เนื้อใหม่เนื้อมันสะอาดกินง่าย อืม แซ่บครับแซ่บ เอาผ้ากับเนื้อ อืม อืม นี่ตับนี่ตับ เขาจะว่าตับ ตับพันเขาจะว่าแซ่บ บ่ค่อยได้กินหรอกครับเพราะว่า เวลาซื้อเที่ย ตับมันหมดร้านตับมันหมด มีคนเขาเจ้าก็เอาไปซื้อตับไปไปหมด ตับก็เลยบ่เหลือ ครับอ่าสิสิห่อบ่ห่อเบิ่งนะครับห่อ ก็สิมีเนื้อมีตับ ใส่ลูกกีบผักกาด คำใหญ่ก็เมียง คำใหญ่ก็เมียง นี่ครับนี่คำใหญ่ก็เมียง เบิ่งนะคำใหญ่ก็เมียงเด้ถ้าเมียงมันจะคำบ่ใหญ่ปานนี้เด้ เนี่ย ครับนี่ เผ็ดเผ็ดอีหลี อันนี้เฮาก็เอาน้ำ กินแบบเมียงเลย เดี๋ยวเหยาะสักหน่อย เดี๋ยวเจียวสักหน่อย เอาปาก อย่าลืมนะครับยำก่อน <laughs> สิแค้น อืม อืมอืม อืม มันใหม่สุยางมันก็เลยแซ่บ ผักมันก็สด เนื้อมันก็ใหม่ ตำแจ่วจักหน่อยอืม แซ่บ กินซอยจุ๊อันนี้แซ่บจริงๆอ่ะแบบนี้ครับ แต่สมัยที่ถ้า สิบกว่าปีที่แล้ว เวลามีงานเขาเจ้างาน งานแต่งงานหยังไปโฮมกัน มีเขียงฟักลาบไปฟักนำกัน ฟักนำกันกับหมู่หลายๆคนฟักไปกินไป ฟักไปกินไปต่อหน้าเขียงน่ะแซ่บ ก็คือแบบนี้แหละครับ เราก็กิน ซอยไปทีละชิ้นก็กินไปเรื่อยๆ กินกินเท่าที่ซอยเท่าที่จะกินนะกินไปเรื่อยๆ เนื้อมันสิบ่ได้แยกชิ้น ก็สิแซ่บ กินอาหารพวกนี้อย่าลืมผัก เนี่ยมันเป็น เป็นแนวที่เรากินหลายมันสิย่อยยาก เรากินผักเข้ามาซอยมันเราก็ย่อยง่าย คอแห้งครับเอาเอ็มร้อยมา บ่หลายดอกเอ็มร้อย ย่านได้เอ็มสามร้อย แซ่บครับคันมาบ้านก็ได้กินอาหารจั่งซี้มัน มันมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบบ้านบ้านเฮา ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลเวลากลับมาบ้าน กลับมามาบ้านได้กินอาหารแบบสไตล์แบบบ้านเฮาน่ะกินแบบบ้านเฮาจั่งซี้ กินอาหารพื้นบ้านแบบเฮา ซอยเนื้อ ลาบงัว หมกฮวก หมกเขียดตะนาแกงเขียดตะนาหน่อไม้ส้ม หลายหลายอย่างกับข้าวบ้านเฮา เฮา เฮาไปอยู่ห่างไกลกลับมาเฮาได้กิน มันความรู้สึกมันให้ ให้ แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอ ปิดคลิปเท่านี้ จะขอกินต่อกัน ยากนะฝูงบินต่ำมากวนผมแล้วคันนี้ถ่ายไปเรื่อยกินไปเรื่อย ย่างฝูงบินต่ำยกตอนเนื้อผมไปอยู่ ก็ขอปิดคลิปขอบคุณที่ นั่งเบิ่งผม คันชอบคลิปผมนั่งกินข้าวให้เบิ่งหรือว่าไปหาแนวกินมานี่กดไลค์ให้แหน่ คันเห็นว่าช่องผม มีดีอยู่ก็กด ซับสไครบ์ตามช่องให้แล้วก็แชร์ให้แหน่ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับ รับชม ช่องดูดีมีสาระ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ